Oppo Find N2 Flip มือถือสุดน่ารักของค่าย Oppo ในปี 2025 นี้น่าใช้ไหมคลิปนี้ครับ โดยตอนนี้เนี่ยราคาขายมือ2นะครับจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 6,500 บาทนะครับแต่คลิปนี้นะผมบอกตั้งต้นคลิปเลยก็แล้วกันนะครับ 5,500 บาทเท่านั้นนะครับมีแต่ตัวเครื่องนะสนใจทักแชทมาได้เลยนะครับ test กล้องให้ดูกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับกล้องหน้าใช้งานได้ปกตินะครับเห็นหน้าแอดอย่างชัดเจนนะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ส่งของนะครับใครติดตามช่องแอดจะรู้นะครับว่า ช่องนี้เนี่ยราคาดีใช้ได้เลย และนี่คือสภาพตัวเครื่องนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าสวยเลยนะจะมีก็แต่รอยนิ้วมือแอดเนี่ยนะครับหมายถึงว่าตัวรอบเครื่องนะ ไม่ได้มีริ้วรอยใดๆนะครับตัวริ้วรอยเนี่ยจะมีเยอะก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่ด้านบนนี้นะครับก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับเท่านั้นเองนะโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้เลย มาดูสเปคภายในเครื่องกันบ้างนะครับแน่นอนว่าเป็นฝาพับนะครับเรือธงตัวแรกของ Oppo นะดังนั้นสเปคเนี่ยจัดเต็มอยู่นะครับแรม8รอง256นะครับจุกๆไปเลยนะ ชิปเซ็ตที่ใช้เนี่ยเป็นตัวท็อปของปีนั้นนะครับ Dimensity 9000 Plus นะครับ AnTuTu นี่ล้านกว่าเลยนะ UFS ที่ใช้นี่ก็เป็นแบบ 3.1 ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยลื่นปื๊ดสกืดการ์ดแน่นอนนะครับแบตเตอรี่นะครับ 4,300 มิลลิแอมป์นะใช้ได้ครบจบวันสบายๆนะอันนี้เนี่ยหมายถึงว่าใช้งานทั่วๆไปนะครับถ่ายรูปบ้างเล่นเกมบ้างนะครับจบวันได้สบายเลยหน้าจอเนี่ย 6.8 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นฝาพับแบบที่เพื่อนๆเห็นนั่นเองนะอันนี้ก็คือสเปคคร่าวๆนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันที่จุดเด่นกันบ้างนะครับ จุดเด่นแน่นอนนะครับก็คือมือถือฝาพับเนอะน่ารักนะครับพกพาง่ายนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูดีเวลาหยิบขึ้นมาใช้งานนะเรียกได้ว่าเป็น fashion phone นะครับเพิ่มฐานะทางสังคมในการใช้โทรศัพท์เลยก็ว่าได้นะเพื่อนๆนะโดยเฉพาะใครที่มีเงินนะครับซื้อเคสสวยๆมาใส่นะคืออลังการงานสร้างเลยนะสำหรับมือถือฝาพับของ Oppo ตัวนี้นะ ส่วนข้อพิจารณาของเครื่องนี้นะครับมีอยู่ข้อเดียวเลยก็คือเรื่องความร้อนนะครับจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากนะครับเวลาเราใช้กล้องนะไม่ว่าจะใช้แอปพลิเคชันกล้องหรือว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะความร้อนเนี่ยจะมาค่อนข้างเร็วนะครับโดยเฉพาะเวลาเราเปิดจอนอกนะครับให้คนอื่นดูนะตอนเราถ่ายรูปอย่างเงี้ยนะก็จะอยู่ได้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับเขาก็จะแจ้งเตือนให้พักเครื่องนั่นเองนะอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อพิจารณาที่ต้องรับรู้ไว้ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานโทรศัพท์ไม่หนักมากจนเกินไปนะใช้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าต้องการ performance ขั้นสุดนะเครื่องนี้ให้ได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าสายเล่นเกมหนักๆนะครับหรือว่าใช้กล้องโหดๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ ในส่วนการใช้งานทั่วไปนะครับแน่นอนว่าเป็น feeling เรือธงอยู่แล้วนะโอ้โหแอนิเมชันเนี่ยค่อนข้างไหลลื่น smooth เนียนตามากๆเลยนะครับว่าเราไป test โซเชียลกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงคู่นะนี่นะครับ และลำโพงตัวท็อปนี้ไม่ต้องห่วงครับใช้ได้อยู่แล้ว นี่นะครับ เป็นไงลำโพงนี่แบบขาวๆเลยนะเอ๊ะไม่น่าใช่แล้วนะครับ ส่วนการเล่นเกมเนี่ยบอกเลยว่าเล่นได้สบายนะครับ Dimensity 9000 Plus เนี่ย AnTuTu ล้านกว่านะเล่นได้ทุกเกมอยู่แล้วนะครับแต่อย่าลืมว่าเป็นมือถือฝาพับนะไม่สมควรเล่นเกมนานนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องบอกให้รู้ไว้ อันนี้ก็ลอง test เกมใหม่ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับก็เป็นนะครับเขาเรียกนะ จอมยุทธภูตถังซานนะ เห็นไหมคือแอนิเมชันนี่แบบไหลลื่นจัดอะ คือเล่นเกมเนี้ยจริงๆเนี่ยถ้าไม่ใช่กราฟิกโหดๆอย่าง Genshin Impact เนี่ยมันไม่ร้อนง่ายนะครับเพื่อนๆนะจะร้อนง่ายเฉพาะตอนใช้กล้องซะส่วนมากนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันเนอะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะ ถัดมาเป็นเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับโหกล้องตัวนี้ผมบอกเลยว่ายังสวยและสิ่งที่สำคัญที่สุดของกล้องนี้ก็คือตัวฟิลเตอร์ของโทน Hasselblad นั่นเองนะครับ การถ่ายฟิลเตอร์ของ Hasselblad เนี่ยบอกเลยว่า ใครที่ชอบฟิลเตอร์นะของ Hasselblad เข้าและออกยากมากนะครับคือเอกลักษณ์ในการถ่ายรูปเนี่ยมันจะดูส้มๆนะครับแล้วท้องฟ้านี่ก็คือฟ้าสวยงามเลยนะครับ <laughs> อันนี้เนี่ยชอบมากๆเลยนะถ่ายคนเองนี่ก็สบายๆนะระดับ Oppo นะครับผม Beauty นี่จัดเต็มนะครับไม่ต้องแต่งหน้ามาก็สวยอยู่แล้วนะครับ ส่วนงานวิดีโอตัวนี้ถ่ายได้สูงสุด 4K 30 fps นะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็บอกเลยว่างานวิดีโอเนี่ยการสั่นดีทุกระยะทุกเลนส์นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับส่วนตัวช่วยถ่ายรูปต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนพวก Oppo Reno เนาะ แต่ที่น่าสนใจก็คือนี่นะครับโหมดภาพยนตร์นะถ่ายภาพโหมดภาพยนตร์ได้นะครับแล้วก็มี expand mode นะครับจะถ่ายภาพแนวยาวๆแบบนี้เนาะเป็นโทนของทาง Hasselblad ของเขานะครับแล้วก็อีกหนึ่งโหมดที่น่าสนใจก็คือโหมด Pro นะครับสามารถถ่ายไฟล์ RAW ได้ด้วยนะเพื่อนๆนะถูกใจสาย creator แน่นอนนะครับตัวนี้และนี่คือตัวอย่างงานภาพนะครับนี่นะครับเป็นไง skin tone นี้แบบ โดดเด่นมากนะครับสีส้มนะครับสวยจ้าสวยงามเลยนะนี่นะครับแล้วก็การเบลอเนี่ยแม้จะไม่มีเลนส์ telephoto นะครับแต่ก็ตัดขอบได้เนียนนะครับเบลอมีมิตินะอันนี้เนี่ยก็เป็นความฉลาดของทางซอฟต์แวร์แล้วก็ชิปเซ็ตที่แรงของเขานั่นเองนะครับส่วนนี้เป็นภาพถ่ายแบบโทน Hasselblad นะได้ภาพยาวๆแบบนี้นะอารมณ์ภาพนี้ก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆและงานวิดีโอตัวนี้นะครับสามารถใส่ฟิลเตอร์ของโทน Hasselblad ได้ด้วยนะ นี่ครับการเก็บแสงเก็บเสียงนะครับถือว่าดีเลยนะแล้วก็สว่างกว่าที่ตาเห็นด้วยนะครับเพื่อนๆอย่างเจ๋ง ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับ Oppo Find N2 Flip นะในการรีวิวก่อนปล่อยต่อนั่นเองนะครับสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ 5,500 บาทเท่านั้นนะครับแต่ว่ามีแค่ตัวเครื่องนะครับเพื่อนๆชอบมือ2ราคาดีมีรีวิวขายติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ